หนึ่งนาทีกับอาหารดีมีประโยชน์
โรคหรืออาการต่อมลูกหมากโตนี้ นอกจากการรักษาด้วยการผ่าตัดแล้ว การทานเมล็ดฟักทองเป็นประจำ ก็สามารถช่วยลดอาการต่อมลูกหมากโตได้เช่นกัน สารอาหารที่สำคัญในการบำรุงรักษาต่อมลูกหมากก็คือ กรดอะมิโนสามชนิดได้แก่ กรดอะลานีน ไกลซีน กลูตามิก รวมทั้งธาตุสังกะสีและแมกนีเซียม สารอาหารเหล่านี้ล้วนมีอยู่มากในเมล็ดฟักทอง การกินเมล็ดฟักทองเป็นประจำจึงสามารถช่วยดูแลสุขภาพต่อมลูกหมากได้ เมล็ดฟักทองนอกจากจะทานเป็นอาหารว่างแล้ว ยังช่วยให้ต่อมลูกหมากมีสุขภาพที่แข็งแรงอีกด้วยค่ะ
สนับสนุนโดยเมล็ดฟักทองตรามือ แค่แกะเปลือก อารมณ์ก็เปลี่ยน